สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ตอนนี้เรามาปิดการขายรถเทรลเลอร์สีเขียวมิตซูคันนี้นะครับหกล้อแปลงเป็นสิบล้อนะครับผม จัดส่งลูกค้า อำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ใส่รถโลเบตไปเลยนะครับผมอ่า ปลายทางรอรับได้เลยนะครับผม ปิดการขายเป็นทางการนะครับหลังจากที่ลูกค้าโอนตังมามัดจำประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับเพิ่งหารถได้ครับผมช่วงนี้รถสไลด์ไม่วิ่งนะครับ <laughs> ช่วงนี้รถสไลด์เงียบเลยเพราะว่ากลัวน้ำท่วมมั้งครับผม แต่เรามีรถหัวลากนะครับหัวลากหางโลเบตนะครับอันนี้เราติดต่อมาจาก อำเภอเขมราชนะครับเขมราช รถคันนี้เอออำนาจเจริญครับโทษทีครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับรถโลเบตคันนี้เราใช้ เราจ้างเป็นประจำนะครับ เวลาได้รถแมคโครอยู่โซนทางโน้นก็จ้างมานะครับ เราจะขับขึ้นเลยนะครับผม อืม ว่ามันบ่ติด <laughs> ไปฮอดไปฮอดเพิ่นประมาณ ย่ามใดสิได้แกล้งเพิ่นไว้ บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เขียว เออเพิ่นบ่ได้เขียว อ่าเป็นมื้ออื่นเพราะว่าจังสิได้แกล้งเพิ่นไปในไร่นะ เพิ่นก็สิได้ถามเพิ่นมือแต่ว่าเวลาเพิ่นบ่ได้เขียวฮอดยามใดก็อย่า <laughs> ไปเรื่อยๆล่ะ บ่ว่าต้องสิไปฮอดยามนั้นยามนี้บ่แม่น <laughs> เพราะว่าเฮาจักอยู่แล้วว่า รถมันต้องไปเรื่อยๆว่าล่ะ ครับ จะขับขึ้นเลยนะครับ หา แตกจักเส้นอยู่เนี่ย แตกอยู่ร้อยเอ็ดบ่ แตกจักเส้น หายากหลายเพิ่นเอามาแต่ยโสบ่ มันเป็นขอบเท่าใดขอบสิบเจ็ดบ่
แม่นขอบสิบเจ็ดจุดห้ายาง
ขอบสิบเจ็ดจุดห้ากระทะแม็กเรเดียน อย่างเรเดียนครับผม ยางแตกสองเส้นครับ <laughs> ก่อนจะมารับรถคันนี้ครับผมแตกอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ บอกแกนะซ้ายขวานะ ไป ไปเลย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  เออโอเค เดี๋ยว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 เออ คือบอกรถโฟกลิฟต์ยับเอา สิได้ยับซ้ายยับขวาอยู่บ่ ยับเอารถโฟกลิฟต์ตามเอาไปยัง ยับยับทางไหน เอาเอารถโฟกลิฟต์ตามเอาไปยัง เออ บ่ เอาเอานาตรงๆแล้วเอาโฟกลิฟต์ตามเอาไปก็ได้ เออ พอแล้วพอแล้ว อ่า คือเมื่อเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราขับรถขึ้นเทรลเลอร์ มันซ้ายขวามันระยะห่างมันไม่เท่ากันนะครับเราเลยใช้โฟล์คลิฟต์ ยกสองข้างแล้วก็ขยับมาด้านขวาอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าโอเคแล้วนะครับผมซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีอีกทีหนึ่งนะครับผมที่อุดหนุนรถเทรลเลอร์ไปใช้งานนะครับ คันนี้เราขายให้ลูกค้าไปแสนถ้วนนะครับแสนถ้วนนะครับ ลูกค้าโอนตังมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดส่งทันทีนะครับผม พร้อมออกเดินทางแล้วครับผม ต้นทางร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปลายทาง อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คือรถคันนี้คัดซีด้านล่างมันจะมีรอยแตกช่วงแท่นโบกี้นะครับแต่ว่าเราส่งรูปไปให้ลูกค้าดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าลูกค้าก็โอเคนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปซ่อมเองนะครับผม อ่า ปลายทางรอรับลาเลยนะครับผม ไป เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ ปิดการขายเป็นทางการครับ